ครั้นเมื่อบทว่าอันว่าพระสงฆ์ดังนี้อันพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วในวาระที่สี่ ตรัสแล้วว่าอันว่าเราย่อมให้ซึ่งแสนแห่งทรัพย์แก่ท่านทั้งหลายในพระบทแม้นี้ดังนี้ ทรงแลดูแล้วซึ่งพันแห่งอมาตย์ ตรัสถามแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่าท่านทั้งหลายจักกระทำอย่างไรดังนี้อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอันว่าพระองค์จักทรงกระทำอย่างไรดังนี้ อันว่าพระราชาตรัสแล้วว่าดูก่อนพ่อทั้งหลาย อันว่าเราฟังแล้วว่าอันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้ว อันว่าพระธรรมเกิดขึ้นแล้วอันว่าพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วดังนี้จักไม่กลับอีก อันว่าเราเจาะจงซึ่งพระศาสดาไปแล้วจักบวชในสำนักของพระศาสดาพระองค์นั้นดังนี้ อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพแม้อันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจักบวชกับด้วยพระองค์ดังนี้อันว่าพระราชาทรงยังบุคคลให้เขียนแล้ว ซึ่งอักษรทั้งหลายในแผ่นแห่งทองตรัสแล้วกะพ่อค้าทั้งหลายว่า อันว่าพระเทวีพระนามว่าอโนชา จากพระราชทานซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายสามแก่ท่านทั้งหลาย ก็แลอันว่าท่านทั้งหลายพึงกราบทูลอย่างนี้ว่า ได้ยินว่าอันว่าความเป็นใหญ่อันพระราชาทรงสละแล้วแก่พระองค์ อันว่าพระองค์จงเสวยซึ่งสมบัติ ตามความสบายดังนี้ก็ถ้าว่าอันว่าพระเทวีจักถามซึ่งท่านทั้งหลายว่า อันว่าพระราชาเสด็จไปแล้วณที่ไหนดังนี้ อันว่าท่านทั้งหลายพึงกราบทูลว่าอันว่าพระราชาตรัสแล้วว่า อันว่าเราจักบวชเจาะจงซึ่งพระศาสดาดังนี้เสด็จไปแล้วดังนี้ดังนี้แม้อันว่าอมาตย์ทั้งหลายส่งไปแล้วซึ่งข่าวสารทั้งหลายแก่ภริยาทั้งหลายของตนของตนอย่างนั้นนั่นเทียว อันว่าพระราชาทรงส่งไปแล้วซึ่งพึ่งพ่อค้าทั้งหลายผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้วเสด็จออกไปแล้วในขณะนั้นนั่นเทียว ในวันนั้นแม้อันว่าพระศาสดาทรงตรวจดูอยู่ซึ่งโล่ง ในการอันขจัดเฉพาะซึ่งมืดทรงเห็นแล้วซึ่งพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะ ผู้ทรงเป็นไปกับด้วยบริวารทรงดำริแล้วว่า อันว่าพระเจ้ามหากัปปินะนี้ทรงสดับแล้วซึ่งความที่แห่งรัตนะทั้งหลายสามเกิดขึ้นแล้ว จากสำนักของพ่อค้าทั้งหลายทรงบูชาแล้วซึ่งคำของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายสาม ทรงละแล้วซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้ว เป็นผู้ทรงใคร่เพื่ออันผนวนเจาะจงซึ่งเราเป็น จักเสด็จออกไปในวันพรุ่งอันว่าพระเจ้ากัปปินะนั้น ผู้ทรงเป็นไปกับด้วยบริวารจักทรงบรรลุซึ่งพระอรหันต์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย